โอเค สวัสดีกันด้วยนะคะกับเฟซจุงเองนะ ใน part นี้นะคะ เดี๋ยวเฟซจะไปเวลนะคะ ที่นั่นแหละ <laughs> ที่ Nether นะคะ คือจริงๆเฟซก็ไปมาแล้ว แล้วก็ตายนะคะ ตายเยอะมากนะ ดาบก็หายด้วยเนี่ย ใช่ปะเนี่ย ดาบหายไปอันนึงด้วยนะที่ดาบที่ลุงเบสให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาใหม่ก็ได้นะ เพราะมันตกตอนเฟซไปสู้รบนะคะ <laughs> สู้รบเลยนะ นั่นแหละ นี่ค่ะไปบวกมา เอ้ย นี่ เราจะไปเอาเวลนะคะ แล้วก็หาหัว Wither นิดนึง โอเค เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ไอ้พวกนี้ ชึบ เดี๋ยวนะ ในนี้มี จริงๆเฟซเอาคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วเว้ย แล้วเหมือนว่าโปรแกรมมันเปลี่ยนไมค์สลับไปอีกอันนึง แล้วก็เลยทำให้ไม่มีเสียง ช่างมันนะ ไม่เป็นไร don't worry ตอนนี้ขาดแคลนยามุมมาก จุบ ซ่อมมันจะแพงปะเนี่ย 17 เลยเหรอ เยอะไปอ้าว เดี๋ยวเก็บที่ขุดแป๊บนึง เอาไปเดี๋ยวหายหมด <laughs> โอเค เอาเท่านี้ไปพอ เปิ้ลไม่ต้องก็ได้ อันนี้ก็เป็นชุดเกราะใหม่นะคะ หาใหม่ ตายหาเลย ปลา มีปลา โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีของกินอะไรให้ไหมครับ นี่ ก่อนจะไป Nether เราต้อง โอ้เยอะมาก <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ถ้าเอาอันนี้ power I wish ถ้าจะเอาแค่ unbreak ใส่อย่างเดียวอะ นี่ไม่มีวิกต้องใส่อันนี้ เดี๋ยว ได้ของดีกลับบ้านว่ะ อึ๊บ แพงชัวร์ สงายหลัง แต่มันโหดมากอะจริง เดี๋ยว กำลังจะเลี่ยงเลย อีผี เดี๋ยวนะ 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 ยิงจากระยะไกล ยิงจากระยะไกล ฮึบ ชุบ หนึ่งตัว อยู่ไหนอีก อยู่ไหนอีก เฮ้ย เดี๋ยว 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 นี่ไง ฟุบ ฟุบ เฮ้ย เฮ้ย นี่ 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 เข้าบ้าน เข้าบ้าน บอกเลยว่า โหดและโฉดมาก เฮ้ย มันมีอีกเปล่าวะ เห็นอีกตัวหนึ่งนะ เฮ้ย อยู่นู่นไง เอ้ย ไปไหน เออ ตายไป เวล8ละ <laughs> งั้นแฟนว่าเฟซไปฟาร์มที่นี่ดีกว่าเนาะ ที่โลก The End โอเค สักครู่นะต้องเตรียมอะไรไปวะ ไม่ต้องนะ เดี๋ยวเผาปลาทิ้งไว้ก่อน โอ้ยเสียงไม่มีแล้วเนี่ย แคสไปแล้วแบบโอ้ยมันไม่มีเสียงขึ้นในเกมอะ เสียใจมาก ชึบ อ่ะ เสร็จแล้ว ช่างมัน ไป ชุดเกราะค่อนข้างฟูนิดนึง เอ้ย ลบ แถวนี้ไม่มีอะไรนะ อย่ามีนะ ไม่เอาแล้วนะ เฮ้ย Hi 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 Hey เออตายดิ บอกแล้วผมมาโหดมากครับ ไปไปไป Thunder Thunder แปลว่าสายฟ้านะครับ ไป สภาพอากาศตอนนี้ โอ้ย ลุย ไปนะ ปุ๊บ Achievement get อะไรเนี่ย เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรทำก็จะมาทำ achievement ให้มันหมดนะ กดนี่ achievement ตอนนี้เราขาดอะไร Time to farm ไปแล้วใช่ปะอ๋อ ไอ้ที่ขาวๆนี่คือยังไม่ได้ใช่ไหมอ๋อฮะ เดี๋ยว เราค่อยว่ากันเนาะ ไป ขณะนี้7นาทีละ กล่องอะไรอะ โอ้โห เยอะเกิน ดูก่อนว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างคลัชไฟเอฟเฟกใส่ได้นะ Efficiency IV Fortune 2อ๋อฮะ Protection over IV มีอันเบรกเปล่าอย่าตีเรานะ โอเค ต้องก้มหน้าก้มตาไว้สินะ หลบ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  อ่ะ อือหือ ดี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 มีอะไรให้ยืมมั่งอะ มันน่าจะเอา Ender Pearl ไปแลกได้เนาะ <laughs> ไม่งั้นนะทางเซิร์ฟนี่โคตรจะรวย ไฟเอฟเฟกนี่ใส่เท่าไหร่เนี่ย 7เอง ก็เอานะ ใส่ ไฟเอฟเฟกต์ knockback ด้วย 7อ่าฮะ อึ๊บ ชึบ แล้วดาบเฟสที่แม่งยิ่งเป็น looting นะ โอ้โห เต็มตัวจ้า ของเต็มแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ย กล่องเต็ม กล่องเต็ม what the hell ไม่เป็นไร ทำเพิ่มเลยละกัน ชึบ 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 วางไว้ตรงนี้ 17 อ่าฮะ 19ละ 27เท่านั้น 27เท่านั้น โอเค คนดูจะไม่เบื่อใช่ไหมเนี่ย นะ อดทนรอนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณไป Nether แล้ว 22ละ 22ละ เร็ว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 นี่มี unbreak นี่ unbreak ไม่เอา จริงๆ ถ้ามี mending ก็ไม่ต้องใส่ unbreak หรอกนะ เพราะว่าแค่หาเวลก็ทำได้แล้ว มันก็จะซ่อมให้เลย เป็นอะไรที่สุดยอดมาก ดู เก็บมา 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 โอเค 12 นาทีละ นี่แน่โอ้ เยอะ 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 เออน้องเข้ามาถามหายปวดท้องยัง <laughs> ขำ เออ เออ เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วเฮ้ยใส่เลย เย่เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่อันนี้ ตึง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 โหดมากพูดเลย เออดูนะมันจะซ่อมของให้นะ ใช่ปะเฟซเข้าใจถูกใช่ไหมคือ เราแค่ตีเวลให้เราหาเวลได้แค่นี้มันก็จะซ่อมให้เลย โอ้ ดู Power IV Punch Infinity Flame โอ้โหโคตรโหดอะพูดเลย มันไม่ซ่อมให้หรือเปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บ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  เว้ยทำไมมันสะท้อนอะ <laughs> What the fuck ชึบ เฮ้ยเฮ้ยตีทำไม ตีทำไม ตีทำไม โอเคเวล20แล้ว มันต้องกด F อะไรนะ มันถึงจะดูได้ว่า อันนี้มันใช้ได้อีกเท่าไหร่ เฟซก็ไม่แน่ใจสิ โอเค ช่างมัน ช่างมัน คนเดียวจะล่อเต็มกล่องแหละ Efficiency IV เดี๋ยวเวลใส่สมุดไว้แล้วกัน จะลืมไปไม่ได้เอานี่มาวะ เก็บมา ชุบ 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 เฮ้ย เอ้ยอะ เฮ้ย กระตุก โอ้ย ตกใจ นึกว่าจะหลุด เวล25แล้ว ไวมาก เฮ้ย ทำไมมันไม่ยิงให้ฟะ เฮ้ย โดนตัวเอง เจ็บเว้ย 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 โอเค 30 ค่อยเลิก ไม่นานเกินรอแน่นอน แล้วก็ตอนนี้แฟนเพจนะคะ ก็มีกิจกรรมอยู่ด้วย ใครสนใจไปเล่นก็ไปดูได้เลยนะ แฟนเพจก็ ลิงก์อยู่ description นะคะ คำอธิบายใต้คลิป นะ กดแสดงเพิ่มเติมก็จะเห็นนั่นเอง เข้าไปส่องกันได้ โอ้เย แจกไอดีแท้ Minecraft นะครับ โอเค 30 แล้ว กลับบ้านกันดีกว่า ธนู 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 เฮ้ย เยอะไปไหน โอเค ไป เดี๋ยวเฟยว่าเฟยจะทำฟาร์มไผ่ปั๊ม กระดาษนะคะ เราจะได้ ออกมาใช้ แลก mending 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 ใช่ไหม mending mending เออช่างมันเถอะครับ นั่นแหละฮะ ลงไป ไอชินมัน get the end <laughs> โอเค เอ้า แล้วทำไมของหายอ่ะ เฮ้ โอ้ตกใจ <gasps> อ้ายไอ้บ้าเอ้ย แล้วทำไมธนูหายอีกอะ เฮ้ย ธนูหายไปไหนอะ เฮ้ย ธนูหาย เฮ้ย ตลกละ เฮ้ย เดี๋ยว ออกเข้ามาแป๊บ อะไรอะ เซิร์ฟเป็นอะไรอะ ตลกละเซิร์ฟเวอร์ อ่าฮะ หายจริงว่ะ บั๊กเลย กำ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนละกันนะคะ ไว้ part หน้าจะทำอะไรเดี๋ยวมารอดูกัน โอเค บ๊ายบาย ยำยำ